ฟังดีๆ ใครที่อยากถูกหวยทุกวันหวยออกฟังนะคะคุณแทบไม่ต้องวิ่งดิ้นรนหาหวยที่ไหนมาก่อนเลย จับเลขตัวไหนอยากซื้อตัวไหนจิตฟุ้งมาตัวไหนเอาตัวนั้น แต่สิ่งที่มันจะเบิดทำให้คุณถูกไม่สองตัวสามตัวตัวหน้าตัวหลังหรือใต้ดินใต้โคลนอะไรก็ว่ากันไป วิธีการง่ายนิดเดียว หนึ่งวันหวยออกฟังดีๆนะจดก็ได้นะคะหรือใครจะอัดวิดีโอก็ได้หรืออะไรก็ได้นะคะสิ่งแรกให้ใส่เสื้อสีที่ดูดซับได้จริงๆ เสื้อที่ดูดซับได้จริงๆคือสีแดง สีแดงคือสีพลังดูดซับจำไว้ข้อแรกนะวันหวยออกอะไรก็ช่างคุณต้องใส่สีแดงเท่านั้น ไม่รู้แหละเกลียดสีแดงไม่ชอบสีแดงยังไงก็ต้องหยิบสีแดงมาใส่ สอง วันนั้นทั้งวันจงอารมณ์ดีตั้งแต่ตื่นเลย หนึ่งใส่เสื้อสีนำโชคคือสีแดงบางคนบอกครูหนูเกิดวันนี้ไม่ถูกจริตกับสีแดงไม่ใช่ไม่เกี่ยว สีนำโชคสีโชคลาภสีหวยสีดวงคือสีแดงจำไว้สีแดงจะดูดซับได้นะคะดูดเงินดูดซับดูดโชคดีหนึ่งใส่สีแดงสอง อารมณ์ดีตั้งแต่เช้า ฟังนะคะตื่นขึ้นมาอ้ายมหาเศรษฐี มองกระจก เฮ้ย ถูกหวย เล่นใหญ่เล่นใหญ่นี่พูดเรื่องจริงนะคะ คุณเล่นใหญ่เลยอารมณ์ดีโอ้ยทำไมรู้สึกว่าวันนี้ถูกหวยแน่นอนเลยยังไงวันนี้ก็ถูกหวยชัวร์วันนี้ได้โชคได้ลาภชัวร์สองตัวสามตัวบนล่างโต๊ะเต็งอะไรก็ว่ากันไปชัวร์อย่างเงี้ยค่ะ บอกจริงทั้งวันเลยค่ะอารมณ์ดีนะคะสองนะสามให้ทาน วันนั้นทั้งวันให้ทานค่ะทำบุญห้าบาทสิบบาทวัดก็ได้ใครก็ได้อะไรก็ได้ต้องทำทานให้ได้ ต้องทำทานให้ได้ให้ขอทานก็ได้ หรือโอนเงินให้พ่อแม่ก็ได้สักร้อยหนึ่งให้พ่อแม่ไปร้อยหนึ่งได้ร้อยล้านเอาไหมให้พ่อแม่ไปร้อยหนึ่งถูกร้อยคูณร้อยเอาไหม หรือ ทำบุญกับคนด้อยโอกาส นะคะแต่การทำบุญต้องมีเหตุและผลไม่ใช่ทำบุญมั่วซั่วนะคะต้องมีเหตุและผลในบุญนั้นอย่าลืมนะอันที่สามนะทำบุญ นะคะ ก็คืออ่าให้พ่อแม่หรือว่าซื้อของไปฝากพ่อแม่หรืออะไรแบบนี้ค่ะเรียกว่าทำบุญแต่ส่วนใหญ่ทำบุญด้วยเงินจะดีมากนะคะทำบุญด้วยเงินจะดีมากสี่ฟังดีๆนะคะ ข้อสี่ นี่คือสำคัญมากวันนั้นทั้งวันห้ามโมโหนี่คือข้อสำคัญมาก ผัวจะด่าลูกจะงอแงไม่ได้ดั่งใจเพื่อนทรยศเพื่อนหักหลังโดนแทงโดนถีบ ห้ามโกรธ ห้ามอารมณ์เสีย เข้าใจตรงกันนะคะห้ามอารมณ์เสียผัวด่ายิ้มลูกงอแง ยิ้มเพื่อนทรยศ ยิ้ม ยิ้มเดินเหยียบขี้ไก่ยิ้มเดินเหยียบขี้หมายิ้มเขาปล่อยหมามากัดยิ้มโอเค โอเค เข้าใจตรงกันนะคะ คุณสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ วันที่หวยออกคุณห้ามโทรมอ่ะให้ไปข้อที่ห้า นะคะจริงๆแล้วคุณก็ไม่ควรโทรมอยู่แล้วอ่ะให้ข้อที่ห้าข้อที่ห้าห้ามโทรม วันหวยออกเป็นวันสำคัญ คุณต้องทำตัวเป็นมหาเศรษฐี ใส่ไปเลยค่ะชโลมไปเลยค่ะสร้อยทองสร้อยแหวนที่มีเครื่องประดับใส่ไข่มุกใส่ใส่ไปเลยค่ะประโคมตัวเองเป็นมหาเศรษฐีแต่งตัวให้สวยแต่งหน้าให้เจิดผมดี ผมเผ้าดีไม่ใช่นั่งตัวงอห่อเหี่ยวหน้าโหดรอลุ้นหวยไม่ถูกค่ะยังไงก็ไม่ถูก ไม่ถูกค่ะเพราะไม่ได้แช่งนะคะแต่คือเรื่องจริง มันคือพลังงานเราปล่อยพลังงานแบบนี้แล้วเราอยากถูกหวยมันเคลื่อนหมดมันเคลื่อนมันจะออกห้าห้ามันก็ไปออกห้าหกมันจะออกเจ็ดแปดมันก็ไปออกเจ็ดเก้ามันจะออกเจ็ดสี่มันก็มาออกเจ็ดสาม อีกแค่หลักเดียวคุณก็จะถูกรางวัลที่หนึ่ง จริงๆอ่ะคุณถูกนะน่ะ แต่ด้วยความคุณแต่งตัวไม่ดีไม่พร้อมจะเป็นมหาเศรษฐีอ่ะ บางคนบอกว่ามันจริงเหรอครู ไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าเราลองมาถูกหวยกันทั้งแบรนด์เลยไหมเออเพื่อให้โลกจำเราลองพากันมาถูกหวยให้โลกจำกันดีไหมโดยที่ไม่ต้องบอกกันเลยนะว่าใครซื้ออะไรเงียบปิ๊บ นะคะแล้วเรามาทำห้าข้อนี้เหมือนกันส่งพลังงานเดียวกันทำแบบเดียวกันซื้อหวยไม่ต้องบอกกันจุ๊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  แล้วพอหวยออกอ้ายมากรี๊ดกันทั้งแบรนด์ดีไหมลองดูค่ะ ห้าข้อนี้ คุณลองดูโอ้ยแล้วเรามาฉลองการถูกหวยกันนะคะ